สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ ครูก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของวัยรุ่นค่ะ ทั้งเพศหญิงและเพศชาย ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง และเราจะรับมือกับมันยังไงค่ะ ค่ะ เริ่มที่การเปลี่ยนแปลงของเพศชายก่อนนะคะ ก็คือมีเสียงแตกห้าวค่ะ เสียงจะเสียงทุ้มนะคะ และมีขนขึ้นตามร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรักแร้หรืออวัยวะเพศค่ะ มีกลิ่นตัว มีสิว หัวนมแตกพาน และก็ผู้ชายนะคะจะมีขนาดอวัยวะเพศเท่าขนาดของผู้ใหญ่แล้วค่ะ และมีการฝันเปียกด้วยค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าฝันเปียกคืออะไรนะคะ ฝันเปียกก็คืออาการที่เรากำลังหลับอยู่ และทีนี้เราก็ฝันว่าเรามีเพศสัมพันธ์และมีการหลั่งอสุจิโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ สำหรับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของเพศหญิงนะคะ ก็คือมีขนาดเต้านมที่ใหญ่ขึ้นค่ะ และก็มีขนขึ้นตามรักแร้และก็อวัยวะเพศค่ะ มีกลิ่นตัวและมีสิว และที่สำคัญนะคะ มีประจำเดือน การเปลี่ยนแปลงของร่างกายเหล่านี้นะคะ ก็จะส่งผลให้วัยรุ่นบางคนนะคะ เกิดความกังวลหรือว่าเครียดนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีกล่องวิเศษที่จะช่วยให้นักเรียนหมดความเครียดและก็ความกังวลเหล่านี้ค่ะ
Wow.
นี่ไง กล่องวิเศษของเราค่ะ เอ่อเรามาดูข้างในนะคะว่ามีอะไรบ้าง แชร์ มีของเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
เอ๊ะ ข้างในกล่องวิเศษจะมีอะไรบ้างนะ ไปดูกัน โรลออน สเปรย์ และสารส้ม ใช้สำหรับระงับกลิ่นกายเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น แป้ง ใช้สำหรับระงับกลิ่นกายและลดความอับชื้น
ข้อควรระวัง ไม่ควรใช้บริเวณอวัยวะเพศ เพราะอาจทำให้เกิดโรคมะเร็งรังไข่ได้
แลคตาซิด ใช้สำหรับทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น
ข้อควรระวัง ควรใช้เฉพาะเมื่อมีประจำเดือน ไม่ควรใช้ทุกวัน เพราะอาจทำให้ช่องคลอดเสียสมดุลและเกิดโรคได้
ทิชชู่เปียกและแห้ง ใช้สำหรับทำความสะอาดทั้งร่างกายและสิ่งของ เสื้อซับในใช้สำหรับผู้หญิงที่มีขนาดเต้านมเล็ก หรือเต้านมกำลังขยายตัว เสื้อยกทรงใช้สำหรับผู้หญิงที่มีเต้านมใหญ่ขึ้นเท่าขนาดของผู้ใหญ่ กางเกงในผู้หญิงใช้สำหรับป้องกันการเสียดสีจากเสื้อผ้าต่ออวัยวะเพศ กางเกงในผู้ชายใช้สำหรับป้องกันการเสียดสีจากเสื้อผ้าต่ออวัยวะเพศ และเก็บทรงอวัยวะให้เรียบร้อย
เป็นไงบ้างคะ กล่องวิเศษของครู เห็นไหมว่าการดูแลตัวเองนั้นไม่ยากเลย แค่เรารู้วิธีแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีและเหมาะสมค่ะ ก็จะไม่ต้องเครียดหรือกังวลกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเราอีกต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ